ณโลกอนาคตที่ปกครองโดยหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ได้เข้าครอบงำมนุษย์ทั้งหมด และเราเป็นเพียงคนเดียวที่จะหยุดสิ่งเหล่านี้ได้ เราจะต้องทำลายโรงงานหุ่นยนต์นี้ จะทำได้ไหมโปรดติดตามดีนะผมอยู่กับผม nemo คนเดิมอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่นEscape Robot Factory นะครับผมเราจะหนีออกจากโรงงานหุ่นยนต์กันนะผมก็ในโลกอนาคตอันห่างไกลนะโอ้ยเปิดเพลงก่อน เสียบรรยากาศในโลกอนาคตอันห่างไกลของเรานั้นก็ได้มีผู้คนนะครับผมคิดค้นปัญญาประดิษฐ์มาแทนมนุษย์ผมแล้วก็ปัญญาประดิษฐ์พวกนี้ก็ได้ทำการ ยึดครอง แล้วก็ทำปัญญาประดิษฐ์พวกนี้ก็คือมันมีสมองนะครับผมเป็นของตัวเองนะผมก็มีความคิดของเองก็คือคิดว่ามนุษย์นั้นเป็นอันตรายต่อพวกมันนะผมจึงจะยึดครอง แล้วก็ จะกำจัดมนุษย์ให้สูญพันธุ์หมดไปนะครับผมก็วันนี้เราจะมาภารกิจระเบิดโรงงานมันนะผม เพื่อ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเก็บเฟืองยังวะ รู้สึกว่าเฟืองจะอยู่ตรงนู้นเอายังไม่ทันเก็บเลยไม่เป็นไรครับผมเรา เฮ้ยมันเดินสำรวจได้นี่นะครับผมแต่เราขอเดินสำรวจแป๊บนึงนะครับผม ก็นี่น่าจะเป็นหน้าโรงงานผลิตหุ่นยนต์นะผม ก็คือมนุษย์เรานั้นได้ถูก กวาดล้างเผ่าพันธุ์ไปครึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้เราเป็นฮีโร่ที่จะต้องมา ทำลาย โรงงานแห่งนี้นะผม เอาเป็นว่าผมจะพยายามไม่ตายแล้วกันนะครับก็ หวังว่าจะไม่ตายนะ เดินนี้เดินริมๆหน่อยโอเค เราไปทำลายโรงงานนี่กันเถอะ โรงงานนี่มันเป็นภัยต่อมนุษย์ นี่สเต็ปเป็นไงอะได้แล้วเนี่ยเราเป็นผู้กล้า เราจะต้องมาช่วยมนุษย์โลก ฟิว โอเคนี่น่าจะเป็น แกนพลังงานอะไรสักอย่างนะผมแต่เราต้องข้ามไป โอเค ว่าจะไม่ตายนะ โอ้มาตรงนี้แล้วไงต่อ ต้องเดินตามสายเอ้ยอย่าเพิ่งสายพานมันเร็วไปอะสายพานมันเร็วไป โอ้พยายามจะไม่ตาย แต่ว่าสายพานมันเร็วนะผม โอเคได้แล้วได้แล้ว เราตายไปแล้วครั้งหนึ่งเราจะไม่แพ้อีก เจ้าหุ่นยนต์พวกนี้เราต้องระเบิดโรงงานให้หมดสิ้นซาก เราจะต้อง ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับรถไฟนะผม เฮ้ยมันเดินทางนี้ได้มันก็โอ้ยจริงเจ๋ว เอ้า ไม่ได้เหรอ อ๋ออย่าไปใกล้มันนะผมหุ่นยนต์มันดุเหลือเกินนะผมหุ่นยนต์โอ้โหดุจัดเลยอะบอกเลย หุ่นยนต์พวกนี้ดุมากเราไปทางนี้ดีกว่า ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว มันดุอ่ะ หัวจัดรัสเซีย อุ้ยผมจะตาย เอ้า ตายจริงเลย ไม่เป็นไรครับผม เราจะต้อง ไปให้ถึงฝั่งฝัน ลืมสเต็ปกระโดดตลอดนะครับบู๊โอ้โหเราเล่นในระบบ hard มันก็จะมีแบบ ของพวกนี้เยอะนิดนึง Let's go โอเค นี่น่าจะ ถึงห้องควบคุมแล้ว เราจะต้อง กดทำลายไอ้นี่ซะหน่อย ไปกดทำลาย อุ้ย แต่เราถูกหุ่นยนต์ล้อมนะผม แล้วเราก็โดนจับ รู้สึกว่าถูกขังอยู่ในกรง แต่ว่ามันมีเกมให้เราเล่นนะครับผม 43 เป็น 52 โอเค อะไรไม่ใช่แม่สีเปล่าวะ ไม่รู้อะพิงแล้วกัน น่าจะใช่นะ อินดิโก้ ดาวที่ใกล้ดวงอาทิตย์ มากที่สุด เมอร์คิวรี ดาวพุธนะครับผม robot กินอะไรเป็นอาหารชอบอะไรเป็นอาหารนะครับผมจะมีทาโก้นะครับผมแล้วมีซุป อันนี้ rusty bolt น่าจะเป็นแบบ น็อตขึ้นสนิม จริงๆมันกินมนุษย์นะครับผม แต่มันอันนี้ หุ่นยนต์อันนี้มันกินน็อตเนี่ยเฮ้ย แย่ละ มันไล่ตามเรา ภารกิจเราต้องสำเร็จ เราต้องช่วยประชากรให้ได้ โอเค เราหนีก่อน เดี๋ยววันนี้ โอ้ เคขึ้นมาลืมไป เดี๋ยวบินนะครับผม โอ้ตรงนี้ถ้าเราพลาดนี่เราอาจจะตุยได้เลยครับ ตุยเย่เลยนะครับผม ค่อยๆไปแล้วกัน เราต้องมาทำอะไรสักอย่าง ดึง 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 เดี๋ยวเรา ขึ้นปืนใหญ่ เอื้อ มานี่แล้ว โอเค เอ้ย มันต้องไปทางนี้นี่ว่ะ โอ้มีหุ่นยนต์ด้วยว่ะ เราเก็บอันนี้ซะหน่อยนะผม เก็บยากว่ะแป๊บนึงนะ เก็บไงอ่ะ กระโดดขึ้นไป กระโดดไม่ได้ กระโดดยาก มันปีนได้เหรอ ว่าเราต้องปีนอันนี้ เราก็มานี่ โอ้โหไม่ได้มันต้องปีนมันต้องมีทางปีนขึ้นดิ อย่างนี้ป่ะ ชึบ อ้าวได้เฉย <laughs> มันสึกได้ ต้องระวังนะหุ่นยนต์พวกนี้ดุมาก มันเห็นเราแล้วมันจะฆ่าเราทันที นี่เราเป็นตัวอันตรายของโรงงานแห่งนี้ นี่อะไรอ่ะ โอ้โหโอ้ no เป็นผมว่าผมขึ้นลิฟต์ดีกว่านะถึงจะไม่ได้สกูน็อตก็ตาม โอเค โอ้ชั้นที่20เลย นี่น่าจะเป็นแกนพลังงานของมันนะ เราต้องทำลายนะผม วันนั้น มนุษยชาติ สูญสิ้นแน่ ฮึบเอาใครมันล่วงตายวะนะ กระโดดไปตรงนี้ กระโดดไปตรงนี้ กระโดดไปตรงนี้เราต้องรีบกระโดดครับผม ก่อนที่มันจะ หมด เฮ้ยเดี๋ยวผมมีวิธีนี้ easy easy มากๆเลยวิธีนี้ ไม่ต้องทำอะไรมากมายเอ้า ต้อง เดี๋ยวต้องเดินดีๆครับผม มัน easy ก็จริงแต่เราต้องเดินดีๆนะครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยๆ ปีนขึ้นไปมันคือแกนพลังงานเราน่าจะต้องทำลาย โรงงานแกนพลังงานของมัน เสียงอะไรอ่ะรถไฟเหรอ ไฟไปไหนวะ รถไฟไปไหนวะรถไฟไปโคราช ตดถึงป้าถึงราชบุรีมาไหมเนี่ย โอ้โหนึกว่าจะรอด ผมว่าเดินถึงตรงนั้นน่าจะทันไม่ทันปะ เจ็ดฉิว เอาเดินผิดโอ้เสียดาย ลืมไว้ มาเร็วเกินรถไฟอ่ะ ไม่ทันนะผมเราคำนวณแล้วอ่ะ คำนวณผิดพลาดไปเล็กน้อยถึงปานกลาง รอก่อน โอเค ได้เวลากดทำลายโรงงานอีกครั้งเหมือนรู้สึกว่าเราโดนจับไปใช่ไหมตรงตอนนี้โอเค คราวนี้แหละ โอเคโรงงานมันพังแล้ว เอื้อ ลืมวิ่ง โรงงานมันกำลังจะพังเอา เราตายก่อน รีบหนีแล้ว ไฟไหม้ทุกคน ไฟไหม้โอ้โห ชิบไปทางไหนอะ ท่อ วิ่งวิ่งวิ่งไป หุ่นยนต์ มันจะล้างเผ่าพันธุ์เรานะผม ฆ่ามัน นี่คือร้าน เราจะทำลายโรงงานมันให้ได้ ก็มาดิครับ ยิงแบบโคตรรัว ได้แล้ว มันก็พังลง ผู้กล้าของเรา ก็ตอนนี้เราก็ ทำลายโรงงาน หุ่นยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกู้โลกช่วยโลกใบนี้ไว้ได้นะครับผม ก็เราสามารถช่วยโลกใบนี้ไว้ได้ครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมไปถึง 10,000 กันด้วยกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปกันแล้วครับบ๊ายบาย